พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีการจัดทำเครื่องประกอบสังเค็ดหรือของที่ระลึกที่ถวายแด่พระสงฆ์และในครั้งนี้มีการฟื้นฟูภูมิปัญญาการทำสมุดข่อยจารึกพระธรรมวินัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยยึดต้นแบบมาจากสมุดข่อยของวัดบวรนิเวศวิหารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ติดตามจากรายงานส่งเสด็จสู่แดนสวงโดยคุณรัตยาเรืองขจรครับ
นี่คือสมุดข่อยปาติโมกข์หนึ่งในเครื่องสังเค็ด ของชำร่วยที่ถวายแด่พระภิกษุ ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดอยุธยา และศูนย์ศิลปาชีพที่อ่างทองร่วมกันจัดทำขึ้น สมุดข่อยยาว 31.5 เซนติเมตรหนา 37 พับ ภายในจารึกพระธรรมวินัยของพระภิกษุ ปกหน้าและปกหลังเป็นลายรดน้ำ ตรงกลางมีลายอักษรย่อพระปรมาภิไธยภปร มุมสมุดเป็นลายเถาก้านขดออกเป็นหน้าครุฑ ในการจัดสร้างส่วนใหญ่เป็นนักเรียนฝึกอาชีพจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญาการทำกระดาษข่อยแบบโบราณที่กล่าวได้ว่า มีการสืบสานทำขึ้นมาใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 9 วัตถุดิบจากต้นข่อยใช้ส่วนเปลือกของลำต้น หมักกับปูนขาวก่อนนำไปต้ม ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาราว1 สัปดาห์จนได้เยื่อข่อย ทุบให้ละเอียด ลงตะแกรงหล่อกระดาษ ทิ้งไว้ให้แห้ง และนำมาพับเป็นสมุด ก่อนลงรักปิดทองบนปกและสันขอบทั้ง4ด้าน พร้อมสำหรับจารึกตัวอักษร
กระดาษก็จะติดกันเป็นแผ่นโดยอัตโนมัติของมันเลย เพราะว่ามันมียางเหนียวคอยประสานอยู่ โดยที่เราไม่ต้องใส่อะไรเข้าไป มันก็สามารถออกมาเป็นแผ่นแล้วก็ ออกมารีดใช้งานได้
ครูพิเศษศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิด บรรจงเขียนตัวอักษรขอมลงบนสมุดข่อย คงความสวยงามและถูกต้องตามแบบโบราณ เขาเล่าว่าเขียนอักษรขอมบาลีปาติโมกข์1เล่มใช้เวลาราว1 เดือน ซึ่งผู้เขียนต้องมีทักษะใช้ปากกาหัวตัด ซึ่งในงานครั้งนี้ได้ยึดต้นแบบการเขียนสมุดข่อยของวัดบวรนิเวศวิหาร ที่ปรากฏครั้งสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ 6
และมีการผูกลายเนี่ยให้เข้ากับ ให้เข้ากับตาพปล ที่มีอยู่นะฮะแล้วก็ความพิเศษของ สมุดเล่มนี้คือการรื้อฟื้นการทำสมุดข่อยและการเขียนอักษรขอมขึ้นมา ซึ่ง ได้ขาดช่วงหายไปเนี่ยจากไทยนานแล้วแล้วก็เป็นการรื้อฟื้นขึ้นมานี่คือความพิเศษ
สมุดข่อยโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยา เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่ากระดาษข่อยมีอายุใช้งานยาวนาน เล่มนี้แม้ผ่านมานานกว่า 200 ปี แต่ยังคงรูปเล่มและเห็นตัวหนังสือชัดเจน ในสมัยก่อนสมุดข่อยใช้บันทึกเรื่องราวสำคัญและภาพจิตรกรรม ในงานครั้งนี้สำนักพระราชวังมอบให้กรมศิลปากรจัดทำของที่ระลึกและเครื่องสังเค็ด ที่จะใช้ในงานพระราชพิธีพระบรมศพ อาทิพัดรอง ผ้ากราบ ย่าม ตู้สังเค็ดและหีบปาติโมกข์ ในส่วนของสมุดข่อยจัดทำแล้วเสร็จไป2เล่มจากจำนวนทั้งหมด 41 เล่ม แบ่งเป็นสำหรับพระภิกษุ 40 วัด และอีก1เล่มสำหรับเก็บในพิพิธภัณฑ์ รัตยาเรืองขจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน